ธรรมบทภาคที่หนึ่งแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องภิกษุผู้เป็นเพื่อนกันสองรูป นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เริ่มตั้งแต่ทเวสหายกะภิกขุวัตถุเป็นต้นไป ทเวสหายกะภิกขุวัตถุอันว่าเรื่องของภิกษุผู้เป็นเพื่อนกันสองรูปมยาอันข้าพระเจ้าอุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่ วิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารพะทรงปารภภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายสหายเกผู้เป็นเพื่อนกันทเวสองรูปกเถสีตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า พระหุมปีเจ สหิตังภาสมาโนอิติดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยพิสดารกุลปุตตาอันว่ากุลบุตรทั้งหลายทเวสองสาวัตถีวาสิโนผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีโดยปกติ สหายกาเป็นสหายกันหุตวาเป็นคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหาร สุตวา ฟังแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาสัตถุของพระศาสดา ปหายะละแล้วกาเมซึ่งกามทั้งหลายทัตวาปภชิตวารวบแปลนะครับ บวชถวายแล้วอุรังซึ่งอกศาสเนในพระศาสนาสัตถุของพระศาสดา วสิตวาอยู่แล้วสันติเกในสำนัก อาจริยุปชายานังของพระอาจารย์และพระอุปัชฌาย์ทั้งหลาย วัสสานิสิ้นปีทั้งหลายปัญจห้า อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ปุชิตวาทูลถามแล้วทุรังซึ่งธุระศาสเนในพระศาสนา สุตวาฟังแล้ว วิปัสสนาทุรังจะซึ่งวิปัสสนาธุระด้วยคันธทุรังจะซึ่งคันธธุระด้วย วิถารโตโดยพิสดาร เอโกภิกขุอันว่าภิกษุรูปหนึ่งวัตวากราบทูลแล้วตาวะก่อนว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอหังอันว่าข้าพระองค์ปภชิโตบวชแล้วมหลกกาเลในการแห่งตนเป็นคนแก่ นัสกิสามิจักไม่อาจ คันธทุรังปุเรตุงเพื่ออันยังคันธธุระให้เต็ม ปณะ แต่ว่าอหังอันว่าข้าพระองค์วิปัสสนาธุรังยังวิปัสสนาธุระปุเรสามิจักให้เต็มอิติดังนี้ สัทธารังทูลยังพระศาสดา กถาเปตวา ให้ตรัสบอกแล้ว วิปัสสนังซึ่งวิปัสสนายาวะเพียงใดอรหัตตาแต่ความเป็นแห่งพระอรหันต์คเตนโตภาคเพียรอยู่วายมันโตพยายามอยู่ปาปุนิบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์สหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายปณะส่วนว่าอิตโรภิกขุอันว่าภิกษุนอกนี้ จินเตตวาคิดแล้วว่าอาหังอันว่าเราคันธทุรังยังคันธทุระปุเรสามิจักให้เต็มอิติดังนี้ อุคันหิตวาเรียนเอาแล้วพุทธวจนังซึ่งพระพุทธพจน์เตปิฎกังคือประชุมแห่งปิฎกสาม อนุกเมนะโดยลำดับกเถติย่อมกล่าวธรรมังซึ่งธรรมคตคตฐาเน ในที่แห่งตนไปแล้วไปแล้ว พนติย่อมสวดสรพัญญังสวดด้วยเสียงคตคตฐาเนในที่แห่งตนไปแล้วไปแล้ว วาเจนโตวิจารติย่อมเที่ยวบอกอยู่ธรรมังซึ่งธรรมภิกขุสตานัง แก่ร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจนังห้าคตคตฐาเนในที่แห่งตนไปแล้วไปแล้ว อาจาริโยเป็นอาจารย์มหาคณานังของคณะใหญ่ทั้งหลาย อาทารสันนังสิบแปด อโหสิได้เป็นแล้วคตคตฐาเนในที่แห่งตนไปแล้วไปแล้ว ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายคเหตวาเรียนแล้วกรรมฐานังซึ่งกรรมฐานสันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดา คันตวาไปแล้ววัสนฐานังสู่ที่เป็นที่อยู่เถระสะของพระเถระอิตรัสสะนอกนี้ ทัตวา ตั้งอยู่แล้วโอวาเทในโอวาทตัสสะเถระสะของพระเถระนั้น ปตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์วันทิตวาไหว้แล้วเถรังซึ่งพระเถระ วัทันติย่อมกล่าวว่า มะยังอันว่ากระผมทั้งหลายทตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้า สัทธารังซึ่งพระศาสดา อัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระ วัตวากล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคชถาจงไปเถิด ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา วันทัตถา จงไหว้ อสีติมหาเทเรซึ่งพระมหาเถระแปดสิบรูปทั้งหลายวจเนนะตามคำมะมะของเรา วเทธา จงกล่าว สหายกัตเถรังปีแม้กะพระเถระผู้เป็นสหาย เมของเราว่า อาจริโยอันว่าอาจารย์อัมหากังของกระผมทั้งหลาย วันทติ ย่อมไหว้ตุมเหซึ่งท่านทั้งหลายอิติดังนี้อิติดังนี้ เปเสสีส่งไปแล้ว เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้ววิหารัง สู่วิหารวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังจาเอวะซึ่งพระศาสดาด้วยนั้นเทียว วันทิตวาไหว้แล้วอสีติมหาเถเรจา ซึ่งพระมหาเถระแปดสิบรูปทั้งหลายด้วย คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักคันธิกัตเถรสา ของพระเถระผู้เรียนซึ่งคัมภีร์ วทันติย่อมกล่าวว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาจริโยอันว่าอาจารย์อัมหากังของกระผมทั้งหลาย วันทติย่อมไหว้ตุมเหซึ่งท่านทั้งหลายอิติดังนี้ จะก็วัตเนครั้นเมื่อคำว่า อาจริโยอันว่าอาจารย์ตุมหากังของท่านทั้งหลาย เอโสนั่น โก นามะชื่อว่าเป็นใครโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อิตเรนะเถเรนะอันพระเถระนอกนี้วุตเตกล่าวแล้วเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวัทันติย่อมกล่าวว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาจริโยอันว่าอาจารย์อมหากังของกระผมทั้งหลาย สหายกาภิกขุ เป็นภิกษุผู้เป็นสหายตุมหากังของท่านทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เถเรครั้นเมื่อพระเถระปหินันเตส่งไปอยู่ศาสนังซึ่งข่าวสารปุณปุนังบ่อยๆเอวังอย่างนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุโสนั้นสหิตวา อดกลั้นแล้วกาลังสิ้นการโถกลางหน่อยหนึ่งอสาโกนโตไม่อาจอยู่สหิตุง เพื่ออันอดกลั้นอปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีก วัจเนครั้นเมื่อคำว่าอาจริโยอันว่าอาจารย์อัมหากังของกระผมทั้งหลาย วัฏติย่อมไหว้ตุมเหซึ่งท่านทั้งหลายอิติดังนี้ เตหิภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกล่าวแล้ว วัตวากล่าวแล้วว่า อาจริโยอันว่าอาจารย์ตุมหากังของท่านทั้งหลายเอโสนั่นโกเป็นใครโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ วจเน ครั้นเมื่อคำว่า ปันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาจริโยอันว่าอาจารย์อัมหากังของกระผมทั้งหลาย สหายกาภิกขุเป็นภิกษุผู้เป็นสหายตุมหากังของท่านทั้งหลายโหติย่อมเป็น อิติดังนี้ เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกล่าวแล้ว วัตวากล่าวแล้วว่า ปณะก็ กิงอันว่าอะไรตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอุคหิตังเรียนเอาแล้วสันติเกในสำนักตัสสะภิกขุโนของภิกษุนั้น ทีฆนิกายาทีสุนิกายเยสุในนิกายทั้งหลายมีทีฆนิกายเป็นต้นหนา นิกายโยอันว่านิกายอัญญตโรอย่างใดอย่างหนึ่งตุมหีหิอันท่านทั้งหลาย อุคหิโตเรียนเอาแล้วกิงหรือ ปิตเกสุในปิฎกทั้งหลายตีสุสาม ปิตกังอันว่าปิฎก เอกังอย่างหนึ่งตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอุคหิตังเรียนเอาแล้วกิงหรืออิติดังนี้ จินเตสีคิดแล้วว่า โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นนะชานาติย่อมไม่รู้คาถังซึ่งคาถาจตุปฏิกังปี แม้อันประกอบแล้วด้วยบทสี่ขเหตวาถือเอาแล้วปังสุกุลัง ซึ่งผ้าบังสุกุลปวิโถเข้าไปแล้วอรัญญังสู่ป่าปปชิตากาเลเอวะในการแห่งตนบวชแล้วนั่นเทียว ละพิได้แล้วอันเตวาสิเกซึ่งอันเตวาสิกทั้งหลาย พหูวตะมากหนอ มยาปุชิตุงอันว่าอันอันเราถามปัญหังซึ่งปัญหา ตัสสะภิกขุโนอาคตากาเลในการแห่งภิกษุนั้นมาแล้ว วัตติย่อมควรอิติดังนี้ อปรภาเค ในการอันเป็นส่วนอื่นอีกเถโรอันว่าพระเถระอาคโตมาแล้วทัดถุงเพื่ออันเฝ้าสัทธารัง ซึ่งพระศาสดาตเปตวาเก็บแล้วปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวรสันติเกในสำนัก สหายกัตเถระสะ ของพระเถระผู้เป็นสหายคันตวาไปแล้ว วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังจะเอวะซึ่งพระศาสดาด้วยนั้นเทียว วันทิตวาไหว้แล้วอสีติมหาเถเรจา ซึ่งพระมหาเถระแปดสิบรูปทั้งหลายด้วย ปัจจาคมีกลับมาแล้ววัสรฐานางสู่ที่เป็นที่อยู่สหายกเถระสะของพระเถระผู้เป็นสหาย อาถาครั้งนั้น โสสหายกเถโรอันว่าพระเถระผู้เป็นสหายนั้น ปุคลังยังบุคคลการเรตวาให้กระทำแล้ววัดตังซึ่งวัดอาสาเถระสาแก่พระเถระนั้นขเหตวาถือเอาแล้วอาสนังซึ่งอาสนะสมปมานังมีขนาดอันเสมอกัน นิสีที่นั่งแล้วจินตเนนะด้วยความคิดว่าอาหังอันว่าเราปุฉิสามิจักถามปัญหังซึ่งปัญหาอิติดังนี้ คะเนในขณะตัสมิงนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาจินเตตวาทรงดำริแล้วว่า เอสาภิกขุอันว่าภิกษุนั่น วิเหเทตวาเบียดเบียนแล้วปุตตังซึ่งบุตรมะมะของเราเอวะรูปัง ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป นิพัตตยะพึงบังเกิดนิระเยในนรกอิติดังนี้ วิหารจาริกังจรันโตวิยะ เป็นเรากะว่าเที่ยวไปอยู่สู่ที่จาริกในวิหาร หุตวาเป็น คันตวาเสด็จไปแล้วเตสังภิกขุนางนิสินัฏฐานัง สู่ที่แห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนั่งแล้ว อนุกัมปายะเพื่ออันทรงอนุเคราะห์ ตัสมิงภิกขุสมิงในภิกษุนั้น นิสีที่ประทับนั่งแล้วพุทธาสเนบนพุทธอาฏปัญญเตอันอันบุคคลปูลาดแล้ว หิจริงอยู่ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายนิสีทันตาเมื่อนั่ง ตัถะตัถะฐาเนในที่นั้นนั้น ปัญญาเปตวาวะปูลาดแล้วเทียวพุทธาสนังซึ่งพุทธอาฏนิสีทันติย่อมนั่ง เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา นิสีที่ประทับนั่งแล้วอาสเนบนอาสนะ ปกติปัญญเตเอวะ อันอันบุคคลปูลาดแล้วตามปกตินั่นเทียวปณะก็สัทธาอันว่าพระศาสดานิสิชะโข ครั้นประทับนั่งแล้วแล ปุชิตวาตรัสถามแล้วปัญหังซึ่งปัญหาปฐมฌานเนในปฐมฌาน คันธิกะภิกขุง กะภิกษุผู้เรียนซึ่งคัมภีร์ ตัสมิงปัญเหครั้นเมื่อปัญหานั้นคันธิกะภิกขุนาอันภิกษุผู้เรียนซึ่งคัมภีร์ อากะทิเต ไม่กราบทูลแล้ว ปุชีตรัสถามแล้วปัญหังซึ่งปัญหารูปารูเปสุในรูปภพและอรูปภพทั้งหลายสมาปฏิสุในสมาบัติทั้งหลาย อัฏฐสุปีแม้แปดกตวากธรรม ทุติยฌานัง ซึ่งทุติยฌานอาทิงให้เป็นต้น คันธิกเถโรอันว่าพระเถระผู้เรียนซึ่งคัมภีร์ณอสักขีไม่ได้อ่านแล้วกเถตุงเพื่ออันกราบทูลปัญหังซึ่งปัญหาเอกังปีแม้ข้อหนึ่ง อิตโรเถโรอันว่าพระเถระรูปนอกนี้กเถสีกราบทูลแล้วตังปัญหังซึ่งปัญหานั้นสัพพังทั้งปวง อาทาครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา ปุจชีตรัสถามแล้วปัญหังซึ่งปัญหาโสตาปฏิมัคเค ในโสดาปฏิมัค นางคันติกเถรังกะพระเถระผู้เรียนซึ่งคัมภีร์นั้น คันติกเถโรอันว่าพระเถระผู้เรียนซึ่งคัมภีร์ณอสาคีไม่ได้อ่านแล้วกเถตุงเพื่ออันกราบทูล ตะโตในลำดับนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา ปุชีตรัสถามแล้วขีณาสวัตเถรัง ซึ่งพระเถระผู้เป็นพระขีณาสพ เถโรอันว่าพระเถระกเถสีกราบทูลแล้ว สัทธาอันว่าพระศาสดา อภินันทิตวาทรงเพลิดเพลินยิ่งแล้วว่า สาธุอันว่าดีละสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ ปุชีตรัสถามแล้วปัญหังซึ่งปัญหา เสสามเคสุปี แม้ในมรรคที่เหลือทั้งหลายปฏิปาติยาตามลำดับ คันติกเถโรอันว่าพระเถระผู้เรียนซึ่งคัมภีร์นาสักขีไม่ได้อ่านแล้วกเถตุงเพื่ออันกราบทูลเอกังปิปัญหังซึ่งปัญหาแม้ข้อหนึ่งขึ้นคำว่าปัญหังมาตัวหนึ่งนะครับปณะส่วนว่าขีณาสโวอันว่าพระขีณาสพกเถสีกราบทูลแล้วปัญหังซึ่งปัญหาสัทธาราปุชิตะปุชิตังอันอันพระศาสดาตรัสถามแล้วตรัสถามแล้ว สัทธาอันว่าพระศาสดาอาทาสีได้ประทานแล้วสาธุการังซึ่งสาธุการ ตัสสาขีณาสวัสสะแก่พระขีณาสพนั้นฐาเนสุในฐานะทั้งหลายจตุสุปีแม้สี เทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายสัพพาทั้งปวงกตวากธรรม ภูมิเทเว ซึ่งเทพผู้ดำรงอยู่ที่ภาคพื้นทั้งหลายอาทิงให้เป็นต้น ยาวะเพียงใดพมโลกาแต่พมโลก จะเอวะด้วยนั้นเทียว นาคะสุปันนาจาอันว่านาคและครุฑทั้งหลายด้วย สุตวาฟังแล้วตังสาธุการังซึ่งสาธุการนั้น อทังสุได้ให้แล้วสาธุการังซึ่งสาธุการ อันเตวาสิกาจะเอวะอันว่าอันเตวาสิกทั้งหลายด้วยนั่นเทียว สัทธิวิหาริโนจาอันว่าสัทธิวิหาริกทั้งหลายด้วย ตัสสะคติกเถรัสสะของพระเถระผู้เรียนซึ่งคัมภีร์นั้น สุตวาฟังแล้วสาธุการังซึ่งสาธุการต่างนั้น อุชายิงสุยกโทษแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาว่า เอตังกัมมังอันว่ากรรมนั่นกิงนามะชื่ออะไร สัทธาราอันพระศาสดากตังทรงกระทำแล้ว สัทธาอันว่าพระศาสดาอาทาสีได้ประทานแล้วสาธุการังซึ่งสาธุการ ฐาเนสุในฐานะทั้งหลายจตุสุสี มหาลกเถรัสสะแก่พระเถระผู้แก่ อาชานันตัสสะผู้ไม่รู้อยู่กินจิวัตถุงซึ่งเรื่องอะไรอะไร ปณะแต่ว่า สัทธาอันว่าพระศาสดา ณกริไม่ทรงกระทำแล้วการนังซึ่งเหตุปสังสามตังปีแม้สักว่าความสรรเสริญเถระสะแก่พระเถระ ปาโมคคัสสะผู้เป็นหัวหน้าโดยความเป็นประธาน ภิกขุสตานังแห่งร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจนังห้า สัพพปริยติทรสะ ผู้ทรงไว้ซึ่งปริยัติทั้งปวง อาจริยสะผู้เป็นอาจารย์อัมหากังของเราทั้งหลาย อิติดังนี้ อัฏฐาครั้งนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดาปุชิตวาตรัสถามแล้วเนภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายกเถทะย่อมกล่าววจนังซึ่งคำเอตังนั่นกิงนามะชื่ออะไร อิติดังนี้ อาเถครั้นเมื่อเนื้อความตัสมิงนั้นเตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาโรจิเตกราบทูลแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาจริโยอันว่าอาจารย์ตุมหากังของเธอทั้งหลาย รักขณะสริโสเป็นเช่นกับด้วยบุคคลผู้รักษา คาโวซึ่งโคทั้งหลายพัติยาเพื่อค่าจ้างศาสเนในศาสนามะมะของเราโหติย่อมเป็นปณะส่วนว่าปุตโตอันว่าบุตรไมหังของเรา ปริพุญชนกะสามิสะทิโส เป็นเช่นกับด้วยเจ้าของผู้บริโภค ปัญจโครเส ซึ่งรถของโคห้าทั้งหลาย ยถารุจิยาตามความชอบใจอย่างไรโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อภาสีได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า เจหากว่านะโรอันว่านระปมัตโตผู้ประมาทแล้ว ภาสมาโนกล่าวอยู่พุทธวจนังซึ่งพระพุทธพจน์ สหิตังอันเป็นไปกับด้วยประโยชน์เกื้อกูลพหุมปีแม้มาก ตักกโรเป็นผู้กระทำซึ่งพระพุทธพจน์นั้นโหติย่อมเป็นณหามิได้ โสนโรอันว่านระนั้น ภาควาเป็นผู้มีส่วนสามัญญสะ แห่งคุณเครื่องความเป็นแห่งสมณะโหติย่อมเป็นณหามิได้ ปุคโรโคโปวะ เพียงดังอันว่าบุคคล ผู้รักษาซึ่งโค คณยางนับอยู่คาโวซึ่งโคทั้งหลาย ชนานางของชนทั้งหลายปเรสังเหล่าอื่น เจหากว่านโรอันว่านระ ภาสมาโนกล่าวอยู่พุทธวจนังซึ่งพระพุทธพจน์สหิตังอันเป็นไปกับด้วยประโยชน์เกื้อกูล อัปปังปีแม้น้อย ธรรมัสสะอนุธรรมจารีเป็นผู้ประพฤติซึ่งธรรม อันสมควร แก่ธรรมโดยปกติ โหติย่อมเป็นไส โสนโรอันว่านระนั้น ปหายะละแล้วราคังจะซึ่งราคะด้วยโทสังจะทึ่งซึ่งโทสะด้วยโมหังจะ ซึ่งโมหะรู้ด้วย สัมมาปชาโน รู้ทั่วโดยชอบอยู่สุวิมุตตจิตโตมีจุดหลุดพ้นวิเศษแล้ว อนุปาทิยมาโนไม่ยึดมั่นอยู่อิทะโลเกวา ในโลกนี้หรือ หุรังโลเกวาหรือว่าในโลกหน้า ภาควาเป็นผู้มีส่วนสามัญญสะแห่งคุณเครื่องความเป็นแห่งสมณะโหติย่อมเป็นอิติดังนี้